ข้าวคลุกกะปิของเราเนี่ยนะครับเราเอากะปิห่อใบตองและไปย่างไฟอันนี้คือสูตรแบบโบราณเลยนะครับคั่วไก่ที่ดีเนี่ยต้องแห้งต้องหอมนะครับแล้วก็เกรียมเวลาเสิร์ฟนี่นะครับกลิ่นลอยมาเลยนะครับ เฮ้ยอร่อยจริงชิมดู ผมเนี่ยเกิดมาจากย่านเยาวราชคุณพ่อเนี่ยทำร้านอาหารไทยจีนนะครับมา สี่สิบ กว่าปีตอนเด็กๆเราก็ได้ไปช่วยคุณพ่อนะครับเรารู้สึกว่าเราชอบในการที่เรารังสรรค์อาหารเมนูอร่อยๆเนี่ยให้กับลูกค้าได้ทานโอ้โหเสน่ห์ของร้านอาหารเก่าคือวิธีการทำเลยนะครับความหอมความกลมกล่อมนะครับเราจะได้รสชาติของความดั้งเดิมมันจะขับรสชาติขับกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้ดียิ่งขึ้น มะเนี่ยในยุคของผมแปลว่าเท่แปลว่าเจ๋งแปลว่าคูลเก่าเนี่ยก็คือเก่าเลยเพราะว่ามะเก่าก็คือเก่าแบบเท่ๆเราอยู่กับอาหารมาตั้งแต่เด็กเราเป็นคนชอบทานเนาะเราก็ชอบไปทานของร้านนู้นชอบไปทานของร้านนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะรวบรวมเมนูอร่อยๆเนี่ยมาไว้ที่ร้านมะเก่า เมนูของร้านเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเมนูสูตรโบราณอย่างข้าวคลุกกะปิของเราเนี่ยนะครับเราเอากะปิห่อใบตองและไปย่างไฟเพื่อให้มันมีความหอมของกะปิอันนี้คือสูตรแบบโบราณเลยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คงความดั้งเดิมแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับอาหารนะครับ เราเติบโตมาจากคั่วไก่นะครับแถวเยาวราชพอเรามาเปิดร้านมะเก่าข้าวเตี๋ยวเปรี้ยวปากเนี่ยเราก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สองแผ่นดินคั่วไก่ที่ดีเนี่ยต้องแห้งต้องหอมนะครับแล้วก็เกรียมเราก็ใช้ผัดสองกระทะกระทะแรกเนี่ยเราปรุงรสแล้วก็ทำสุกแล้วก็กระทะที่สองเนี่ยเหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่เลยเพื่อไล่น้ำมันเพื่อทำให้มันแห้งเพื่อทำให้มันหอมเรายอมเสียเวลาเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อความอร่อยของลูกค้านะครับเวลาเสิร์ฟนี่นะครับกลิ่นลอยมาเลยนะครับนี่คือเสน่ห์
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือซอสผัดของเรานะครับเป็นซอสมาตรฐานที่เราทำจากครัวกลางแล้วกระจายไปตามสาขาต่างๆจำนวนสิบสาขานะครับเพื่อให้คงรสชาติมาตรฐานของทุกเมนูเวลาเสิร์ฟลูกค้านะครับนั่นคือเหตุผลที่เราสามารถที่จะขยายสาขาได้เร็วแล้วก็มีรสชาติที่เป็นมาตรฐานตัวช่วยของเราที่มีความสำคัญก็คือผงปรุงรสอาหารรสหมูนะครับของฟ้าไทยนะครับเพิ่มความหอมหวานให้กับเมนูรสชาติอาหารในแต่ละเมนูครับเป็นผงเข้มข้นนะครับผมเราก็ใช้ปริมาณที่ไม่ต้องมากแล้วก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วทำให้ลูกค้าติดใจในรสชาติของอาหารใช้ปรุงก็ได้ใช้ผสมซอสก็ได้ใช้ผัดก็ได้ใช้ต้มก็ได้
ครบรสเลย
ครบรสครบทุกอย่างนะครับเราไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่าเครื่องปรุงว่าจะเป็นคาตั้งไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้าใบกะวาดอบเชยโป๊ยกั๊กโอ้กว่าจะต้มได้นะครับตัวนี้เขาเพิ่งออกมานะครับทดลองครั้งแรกนะครับ
มาดูกันว่าเป็นไงเนาะ
มาดูกันว่าเป็นยังไง อร่อยมากเลยครับ เหมือนกับที่ร้านทำเลยนะครับ เฮ้ย อร่อยจริง ชิมดู โอ้ มันง่ายสะดวกมากเลยนะครับ ทุกอย่างมันรสชาติมาตรฐานมาก การทำก็เร็ว คงรสชาติความดั้งเดิมของเมนูอาหาร อาหารเก่าๆสำคัญนะครับ เราอยากจะเก็บรสชาติดั้งเดิมเอาไว้ ผมแพะนะครับ เจ้าของร้านมะเก่าข้าวเตี๋ยวเปรี้ยวปากนะครับ
ได้ดิบได้ดีกับ Makro HoReCa Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย